เรื่องย่อศึกเทพสวรรค์บัลลังก์มังกรภาคหนึ่ง เนื่องจากวันนี้เป็นวันครบรอบ10,000 ปีที่เทพธิดาหนี่วาปิดฟ้า เจ้าแม่หวังหมู่จึงทรงจัดงานฉลองให้เทพธิดาหนี่วาที่สวนท้อ อีกด้านหนึ่งบนโลกมนุษย์ โจวอ๋องทรงนำพาขุนนางสักการะเทวรูปเทพธิดาหนี่วา โจวอ๋องทรงรู้สึกว่าเทวรูปเทพธิดาหนี่วางดงามยิ่งนัก จึงก่อเกิดอกุศลจิต แต่งกลเกี้ยวพาราสีจนเป็นเหตุให้เกิดแผ่นดินไหวขึ้นมา อีกด้านหนึ่ง เนื่องจากเทพธิดาหนี่วามีดำริให้มวลมนุษย์รักใคร่ปรองดองกัน ประกอบคุณงามความดีเพื่อประโยชน์สุขของมวลมนุษย์ด้วยกันเอง เทพธิดาหนี่วาจึงมีคำสั่งให้เซียนทั้งหลายลงไปยังแดนมนุษย์ เพื่อชี้แนะทางสว่างให้ผู้มีใจใฝ่อธรรมใฝ่ธรรม หากผู้ใดมีความดีความชอบ จะได้รับการคัดเลือกให้จารึกในทำเนียบเซียน เจียงจื่อยา ซึ่งตั้งมั่นอยู่ในธรรม ได้ทุ่มเทแรงกายแรงใจให้ภารกิจอันยิ่งใหญ่ครั้งนี้ นึกไม่ถึงว่าเสินกงเป้า ศิษย์น้อง อยากได้ความดีความชอบ จึงพยายามทำทุกอย่างเพื่อขัดขวางเจียงจื่อยา โจวอ๋องทรงถวิลหาความงามของเทพธิดาหนี่วาทุกเช้าค่ำจนไม่นำพาราชกิจ เฟยจ้ง ขุนนางชั่วสบโอกาสจึงนำซูตานจี่หลานสาวเข้าวังหลวงเพื่อถวายงานโจวอ๋อง แต่ทว่าตานจี่ได้หมั้นหมายกับป๋ออี้เข่าลูกชายของซีปอโหมาก่อนหน้านี้แล้ว ซูอู้ขัดราชโองการ โจวอ๋องจึงส่งกำลังทหารช่วงชิงตามตานจี่มาครอบครอง ตานจี่เห็นแก่ชีวิตบริสุทธิ์ที่ต้องพลอยเดือดร้อนไปด้วย นางจึงเสียสละโดยยอมเข้าวังหลวงถวายตัวต่อโจวอ๋องแต่โดยดี เสินกงเป้าอ้างคำสั่งของเทพธิดาหนี่วาให้ปีศาจจิ้งจอก ปีศาจไก่และปีศาจผีพาเข้าวังหลวงเพื่อควบคุมโจวอ๋อง ซูฮู่พาตานจี่เข้าวังหลวงเพื่อถวายตัวต่อโจวอ๋อง ในเวลาเดียวกันนั้น ปีศาจจิ้งจอกก็เข้าสิงร่างอี้หยง ลูกสาวแม่นมซึ่งติดตามไปรับใช้ตานจี่ หลังจากที่ปีศาจจิ้งจอกเข้าวังหลวงแล้ว ก็ได้รับคำสั่งจากเสินกงเป้าให้เข้าสิงร่างตานจี่เพื่อให้นางยุยงส่งเสริมให้โจวอ๋องก่อกรรมทำเข็ญ มหาอำมาตย์ซางหยงทูลเกลี้ยกล่อมโจวอ๋องให้ทรงอยู่ในทศพิธราชธรรม เมื่อเห็นว่าเปล่าประโยชน์จึงตัดสินใจลาออกจากราชการ เจียงฮองเฮาทรงตำหนิตานจี่ ทำให้ตานจี่เกิดความเคียดแค้น จึงวางแผนให้โจวอ๋องประหารฮองเฮาและพระโอรส ซางหยงถวายฎีกาเลือดต่อโจวอ๋องเพื่อระงับการประหาร ขณะที่กำลังจะประหารพระโอรสทั้งสองพระองค์นั่นเอง ทันใดนั้นก็บังเกิดลมกรรโชกแรงขึ้นมา ด้วยความที่โจวอ๋องทรงหวาดกลัวว่าสี่อ๋องใหญ่ซึ่งคุมกำลังทหารจะก่อการกบฏ พระองค์จึงทรงมีรับสั่งให้สี่อ๋องใหญ่เข้าเฝ้าโดยประหารสองอ๋องและคุมขังหนึ่งอ๋อง เจียงจือหยาลงเข้าสำรวจสภาพความเป็นไป ต่อมาเจียงจือหยาได้พบกับโจวอ๋อง โจวอ๋องทรงแต่งตั้งเจียงจือหยาเป็นหมอหลวง ภายหลังเจียงจือหยาได้ผูกสัมพันธ์เป็นสหายกับ ปี่กันและหวงเฟยหู เจียงจือหยาพบว่ามีไอปีศาจปกคลุมทั่วทั้งวังหลวง ปีศาจจิ้งจอกปองร้ายเจียงจือหยา ตานจี่ทูลโจวอ๋องทรงมีรับสั่งประหารเจียงจือหยา ทำให้เจียงจือหยาต้องหลบหนีออกจากเฉากอไปกบดานอยู่ที่ซีโจว ในเวลาเดียวกัน เจียงจือหยาก็เสาะแสวงหาผู้มีใจใฝ่ธรรมเพื่อชี้ทางสว่างให้บรรลุเป็นเซียน หวงเฟยหยุนภรรยาของ หลีจิ้งตั้งครรภ์เป็นเวลา 1,000 วัน เมื่อคลอดกลับเป็นเพียงก้อนเนื้อก้อนหนึ่งเท่านั้น หลีจิ้งใช้กระบี่ฟันไปที่ก้อนเนื้อ ทันใดนั้นก็มีเด็กชายคนหนึ่งกระโดดออกมา หวงเฟยฮู่ตั้งชื่อเด็กชายนั้นว่านาจา นักพรตไทอี้รับนาจาเป็นศิษย์ นาจาเฉลียวฉลาดซุกซนจนทำผิดมหันต์ขึ้นมา เพื่อไม่ให้พ่อเดือดร้อน นาจาแล่เนื้อคืนพ่อ ไทอี้ใช้ใยบัวชุบชีวิตนาจาขึ้นมาอีกครั้ง ทั้งยังมอบกงล้อเพลิงและทวนเพลิงให้นาจาอีกด้วย นาจาฝึกฝนของวิเศษทั้งสองสิ่งเพื่อยุติความขัดแย้งของตนกับพ่อ ซือโป้โหจี้ฉางถูกคุมขังอยู่ที่เฉากอ ป๋ออี้ เข่าลอบเข้าเฉากอเพื่อช่วยเหลือพ่อ ปีศาจจิ้งจอกยั่วยวนป๋ออี้เข่าแต่กลับไม่สัมฤทธิ์ผล ตานจี่เคียดแค้นจึงทูลโจวอ๋องเอาผิดป๋ออี้เข่า จี้ฟาลูกชายคนรองของจี้ชางได้รับคำแนะนำจากสารอีเซิงซึ่งมีสติปัญญาเฉียบแหลมให้แสร้งทำเป็นบ้าเพื่อรักษาชีวิตไว้ โจวอ๋องทรงเห็นว่าบัดนี้จี้ชางไม่ได้เป็นพิษเป็นภัยกับพระองค์อีกต่อไปแล้ว พระองค์จึงทรงมีคำสั่งให้ปล่อยตัวจี้ชางและลูกเดินทางกลับซีจี เจียงจือหยาตกปลาอยู่ริมลำธาร สารอี้เซิงซาบซึ้งพระคุณที่เจียงจือหยาช่วยชีวิตตนเอาไว้ ดังนั้นจึงเสนอตำแหน่งอำมาตย์ให้เจียงจือหยา เจียงจือหยาให้ความช่วยเหลือ เหวินอ๋องทำให้ซีโจวเกรียงไกรขึ้นมา หวงเฟยหูส่งคนไปทำลายรังกบดานของปีศาจจิ้งจอก ปี่กันนำหนังจิ้งจอกตัดชุดฉลองพระองค์ทูลถวายโจวอ๋อง ตานจี่เคียดแค้นมากจึงวางแผนให้ร้ายปี่กันเพื่อล้างแค้นให้บรรดาลูกหลานของนาง โจวอ๋องทรงเชื่อคำลวงของตานจี่ ปี่กันประณามโจวอ๋องที่ทำให้บ้านเมืองล่มสลาย ต่อมาปี่กันก็ควักดวงใจออกมาเพื่อแสดงความจงรักภักดีต่อโจวอ๋อง ราชครูเหวินเดินทางกลับเฉากอ ก็รู้ข่าวการตายของปี่กัน เหวิน จิง เหวินจ้ง เรียกหวงเฟยหูและบรรดาขุนนางที่มีความจงรักภักดีมาชุมนุมกันเพื่อทูลถวายฎีกาต่อโจวอ๋อง ด้วยความที่โจวอ๋องทรงหวั่นเกรงอิทธิพลของบรรดาขุนนางทั้งหลาย พระองค์จึงทรงรับฎีกาไว้พิจารณา โจวอ๋องทรงมีพระบัญชาให้เหวินจ้งไปปราบกบฏเพื่อไม่ให้บรรดาขุนนางรวมตัวกันเป็นกลุ่มก้อน หวงเฟยหูรู้ถึงพระราชประสงค์ของโจวอ๋องเป็นอย่างดี ดังนั้นจึงตัดสินใจโค่นอำนาจโจวอ๋อง ด้วยยึดหลักการที่ว่าเมื่อผู้ปกครองแผ่นดินไม่ตั้งอยู่ในทศพิธราชธรรม สมควรที่บรรดาขุนนางจะพากันโค่นอำนาจ กองกำลังของซีโจวเกรียงไกรขึ้นทุกที เจียงจือหยาให้การสนับสนุนฉงเหยหู่กำจัดขุนนางชั่ว ฉงโหหู่พ่อลูก ทำให้ฉงเหยหู่ได้ตำแหน่งกลับคืนมาดั้งเดิม ต่อมาเหวินอ๋องทรงประชวรหนัก พระองค์จึงทรงแต่งตั้งเจียงจือหยาเป็นผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ เจียงจือหยาให้การสนับสนุน จี้ฟ้าเป็นอู่อ๋อง เสินกงเป้ามีคำสั่งให้ปีศาจไก่จำแลงร่างเป็นหญิงงามหวังฟงไหล อีกด้านหนึ่ง จื๋อเซียน ลูกสาวของปี่กันปลอมตัวเป็นชายเข้าไปในกองทัพซีฉี เพื่อล้างแค้นให้พ่อของนาง ราชครูเหวินได้รับพระราชบัญชาจากโจวอ๋องให้ส่งเฉาเหลยและเฉาเถียน สองพี่น้องไปสอดแนมที่ซีฉี จนถูกจับตัวเป็นเชลย หวงเฟยหู่แนะนำให้ยอมแพ้ ต่อมาเจียงจื่อหยาออกอุบายให้เฉาเหลยหลอกลวงเฉาจ้งเพื่อตัดไฟเสียแต่ต้นลม จางกุ้ยฟางนำกำลังทหารโจมตีซีฉี แต่กลับต้องคว้าน้ำเหลว ทั้งที่เหวินจ้งอัญเชิญสี่เทพจากเกาะเก้ามังกรมาช่วยเหลือ แต่ก็ต้องคว้าน้ำเหลวเช่นเดียวกัน เหวินจ้งอัญเชิญเซียนทั้งหลาย ชุมนุมกันเพื่อตั้งค่ายกล10มหากาฬขึ้นมา ทำให้ซีโจวตกอยู่ในสถานการณ์คับขัน ฉานเจี้ยวและ เจี้ยว เจี้ยเจ้า เจี้ยวเจี้ยว เจี้ยเจี้ยว ร่วมกัน ทำลายค่ายกล10มหากาฬลงถึง6ค่ายกลด้วยกัน โดยสังหารเจ้ากงหมิงและอีก6เซียน อีกด้านหนึ่ง อู่อ๋องและ จือ เสียนว่าที่พระชายา รวมทั้งนาจาและเหลยเจิ้นจือถูกขังอยู่ในค่ายกลทรายแดง เสินกงเป้าอัญเชิญสามธิดาเพื่อล่อให้12เซียนติดอยู่ในค่ายกล หยวนซือเทียนจุดทำลายค่ายกลช่วย12เซียนไว้ได้ หนันจือเสียนเหวิงทำลายค่ายกลทรายแดงช่วยชีวิตอู่อ๋องและพวกออกมาได้ แต่ต่อมาอู่อ๋องกลับถูกเสินกงเป้าลักพาตัวไป เหวินจังหลงกลติดกับแผนอันแยบยลของเจียงจือหยาจนถึงแก่ความตาย หวังฟงไหลขอความช่วยเหลือจากหูอัน แต่ก็ยังคงล้ม เหลวจนหูอันต้องฆ่าตัวตาย หวังฟงไหลหลบหนีกลับไปพึ่ง พิงโจวอ๋อง เสินกงเป้าได้รับความช่วยเหลือจากสามปีศาจจนสามารถจับกุมตัวอู่อ๋องไว้ได้ เจียงจือหยาพร้อมด้วยหยางเจียและสือเสียนประลองสติปัญญากับเสินกงเป้าจนสามารถช่วยอู่อ๋องกลับมาได้ โจวอ๋องทรงตัดสินพระทัยนำทัพโจมตีซีฉีด้วยพระองค์เอง พระองค์ทรงมีพระราชบัญชาให้ตานจี่เดินทางกลับอี้โจวเพื่อเกลี้ยกล่อมซูหูเป็นแม่ทัพใหญ่โจมตีซีฉี เนื่องจากมีคนรู้เรื่องที่ตานจี่ถูกปีศาจจิ้งจอกสิงร่าง ปีศาจจิ้งจอกฆ่าอี้หยงจนถึงแก่ความตาย ส่วนซูหูเหยินกลายเป็นคนพิการโดยโยนความผิดให้ซีฉี ด้วยเรื่องนี้ทำให้ซูฮู่รับปากเป็นแม่ทัพใหญ่โจมตีซีฉี อินหง พระโอรสองค์รองของโจวอ๋องถูกเสินกงเป้าคิดร้ายจนต้องพึ่งพาอาศัยซูฮู่ เจียงจือหยาช่วยชีวิตซูฮูหยินเอาไว้ ซูฮูหยินเปิดเผยเรื่องที่ตานจี่ถูกปีศาจจิ้งจอกสิงร่างให้ซูหูรู้ หลังจากที่ซูหูรู้ความในแล้วก็ร่วมมือกับหยินหงกำจัดหยี่ชิงและพวก ปีศาจจิ้งจอกถูกคุมขังอยู่ในกระจกสุริยันจันทราของหยินหง เสินกงเป้าหลบหนีไปได้ ปีศาจจิ้งจอกออกจากร่างตานจี่เพื่อหลบหนีไปหาโจวอ๋อง นางจำแลงร่างเป็นตานจี่ยั่วยวนโจวอ๋อง ตานจี่ตัวจริงตระหนักดีว่านางทำบาปกรรมไว้มากมาย เมื่อสำนึกผิดได้เช่นนั้น นางก็ตัดสินใจฆ่าตัวตายโดยทิ้งข้อความหนึ่ง คำพูดที่เชื่อถือได้ไม่เสนาะหู คำพูดเสนาะหูเชื่อถือไม่ได้ คนดีไม่แก้ตัว คนแก้ตัวไม่ใช่คนดี ปราชญ์ไม่ใช่ผู้ยิ่งใหญ่ ผู้ยิ่งใหญ่ก็ไม่ใช่ปราชญ์ เอาไว้ โจวอ๋องทรงยกทัพไปโจมตีซีฉีด้วยพระองค์เอง แต่แล้วพระองค์ก็ทรงปราชัย ติดตามละคร เรื่อง ศึกเทพสวรรค์บัลลังก์มังกร